สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องข่าวเคเบิลร้อยเอ็ดกับดิฉัน วิภาวรรณ นันทศรี โดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ สมาคมสภาแม่ดีเด่นแห่งชาติในพระอุปถัมภ์และชมรมแม่ดีเด่นแห่งชาติ จัดประชุมเสวนาบทบาทหน้าที่สร้างเครือข่ายทำความดีเพื่อสังคม การประชุมเสวนาบทบาทหน้าที่ภารกิจของสภาแม่ดีเด่นแห่งชาติ โดยนางเพ็ญพักตร์ ศรีทอง ประธานสภาแม่ดีเด่นแห่งชาติกล่าวเปิดประชุมนางวนิดาสมานพัฒน์ พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดร้อยเอ็ด และเลขาสภาร่วมบรรยาย พลตรีหญิง ดร.อังคณา สุเมธสิทธิกุล ประธานฝ่ายเทิดทูนและเผยแพร่พระเกียรติให้ความรู้การพัฒนาบุคลิกภาพสตรีกับภาวะการเป็นผู้นำองค์กร และประสานงานเครือข่าย นางเพ็ญพักตร์ ศรีทอง ประธานสภาแม่ดีเด่นแห่งชาติในพระอุปถัมภ์กล่าวว่า ด้วยสภาแม่ดีเด่นแห่งชาติมีองค์กรสมาชิกอยู่ทั่วประเทศที่จดทะเบียนเป็นสมาคมแล้ว และยังเป็นชมรมอยู่ เราได้เลือกเอาจังหวัดร้อยเอ็ดให้เป็นเจ้าภาพในการจัดประชุมครั้งนี้ ซึ่งเป็นการประชุมระดับภาคอีสาน ซึ่งเราได้เชิญภาค ห้า และภาค เจ็ด มาร่วมประชุมด้วย เพื่อมอบนโยบายให้กับทางสมาคมและชมรมแม่ดีเด่นในภาคอีสาน ได้ทำงานไปในทิศทางเดียวกันในการช่วยเหลือสังคม โดยเฉพาะการช่วยเหลือแม่ผู้ยากไร้เป็นหลัก เพราะเราอยู่ในพระอุปถัมภ์ของพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ มีเงินทุนพระราชทานมอบให้เราเพื่อนำไปช่วยแม่ผู้ยากไร้ทั่วประเทศ ซึ่งสภาแม่ดีเด่นแห่งชาติก็ได้ทำกิจกรรมนี้อย่างต่อเนื่องกว่า ยี่สิบ ปี โดยได้มอบเงินทุนให้แก่สมาคมแม่ในแต่ละจังหวัด เพื่อนำไปมอบให้แก่แม่ผู้ยากไร้ ด้วยการประสานงานกับพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในแต่ละจังหวัด ซึ่งเป็นผู้มีข้อมูลและก็ดูแลแม่กลุ่มเปราะบาง หรือแม่ผู้ยากไร้อยู่แล้ว โดยการทำงานร่วมกันเป็นเครือข่ายมีสภาแม่ดีเด่นแห่งชาติเป็นหลัก สมาคมแม่และชมรมแม่ดีเด่น เป็นหน่วยงานในต่างจังหวัดที่จะคอยช่วยเหลือและให้การดูแล ส่วนภาครัฐก็จะมีพัฒนาสังคมเป็นหน่วยงานหลักในการเอื้ออำนวยข้อมูล และสนับสนุนสภาสมาคมแม่ดีเด่นของเรา โอกาสนี้ทางชมรมแม่ดีเด่นแห่งชาติจังหวัดร้อยเอ็ด ได้นำคณะนั่งรถรางชมเมือง เข้ากราบสักการะ พระพุทธรัตนมงคลมหามุนี พระพุทธรูปปางประธานพรที่สูงที่สุดในประเทศไทย ณ วัดบูรพาภิราม พระอารามหลวง เยี่ยมชมศิลปะฝาผนังโดยช่างสิบหมู่ ภายในอุโบสถวัดบูรพาภิราม จากนั้นได้เดินทางไปกราบนมัสการ พระราชวชราวิทยาคมพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบง อำเภอทุ่งเขาหลวง และขึ้นเยี่ยมชมหอโหวดร้อยเอ็ด สร้างความประทับใจแก่คณะผู้มาเยือนเป็นอย่างยิ่ง
องค์กรสมาชิกนะคะก่อนที่จะเข้าสู่ การพูดคุยกันอย่างเป็นแนะนำคณะกรรมการของสภาแม่ดีเด่นแห่งชาตินะคะทุกคนเว้นวันนี้เอาไว้ดีค่ะท่านแรกนะคะท่านแนะนำไปแล้วก็คือคุณราชธานีนะคะ ท่านเป็นอดีตสวผู้เก่งของเรานะคะค่ะท่านต่อไปนะคะแพทย์หญิงแห่งชาติคนที่หนึ่งนะคะท่านเป็นกลางนะคะค่ะท่านต่อไปนะคะท่านสุพินดาโชคชัยนิรันดร์ที่ปรึกษาสภาแม่ดีเด่นดรณนุชนาถวสุรัตน์นะคะที่ปรึกษาสภาแม่ดีเด่นแห่งชาติ ค่ะวันนี้ไม่เคยขาดเลยนะคะทุกภาคที่ไปพี่นุชของเราจะไปวันนี้ได้ฝากเชิญชวนว่าวันที่แปดที่เก้ามีสถาปนาแม่ราชบุรีนะคะถ้าใครว่ายั่งยืนที่ปรึกษาสภาแม่ดีเด่นแห่งชาติ ค่ะ คุณแม่ผู้ยิ่งใหญ่ของจังหวัดนครปฐมนะคะค่ะแล้วก็ดรนภาพิตรีเพชรไพศาลที่ปรึกษาสภาแม่ดีเด่นแห่งชาติเหมือนกันเจ้าของอนุบาลฟ้าใสค่ะ น้ำดื่มของสภาแม่ได้ของไปกับคุณเบญจมาศไปไหนไปด้วยกันท่านจะเป็นประธานท่านนี้ก็เป็นประธานร่วมนะคะต่อไปนะคะคุณตรีหญิงดรอังคณาสุเมธสุทธิกุลประธานฝ่ายเทิดทูนและฝ่ายคัดเลือกสมาคมและชมรมแม่ดีเด่นคนนี้สำคัญนะคะงานร้อยดวงใจเอ่อองค์กรที่จะองค์กรสมาชิกที่ เพิ่งเดินทางมาถึงเมื่อเช้าค่ะอยู่ไหนเอ่ยนะคะค่ะท่านต่อไปนะคะ ท่านอดีตสวปริยูรเราสายเชื้อกรรมการสวที่สวยรองมาจากท่านเป็นพระของเรานะคะ สวยก็เก่งด้วยแล้วก็รวยด้วยค่ะมีที่อยู่ระยองเยอะมากเออต้องวันหลังต้องให้ท่านพาไปสวนทุเรียนของท่าน แล้วพี่จิ๋วเตรียมจัดโปรแกรมให้พวกเราไปเที่ยวกันอีกนะคะค่ะ ท่านต่อไปนะคะคนนี้มาไกลมากเลยไม่เคยขาดเลยในการประชุมภาคทุกครั้งเลยนะคะคุณยุพาสุภาอมรพันธ์ค่ะกรรมการสภาแม่ดีเด่นแห่งชาติและประธานประสานงานส่วนภูมิภาคภาคสิบค่ะ คุณยุพาอยู่ไหนคะ นางยุพากรนะคะเลขาธิการค่ะ ทีนี้ของเราสภาแม่มาคุณแม่กรองมณี ดุจจานอยากทราบว่าแต่ละภาคไอ้ในภาคห้ามีจังหวัดไหนบ้างนะคะท่านแรกนะแม่ดีเด่นแห่งชาติจังหวัดบุรีรัมย์ พอได้ชื่อว่าบุรีรัมย์ปุ๊บนึกถึง คุณอารามจันทมูลกรรมการเป็นผู้แทนของชมรมแม่ดีเด่นแห่งชาติประจำจังหวัดมหาสารคามขอโทษค่ะเป็นเลขานุการชมรมแม่ดีเด่นจังหวัดสุรินทร์ ค่ะสุรินทร์นะคะสามสามจังหวัดนะคะแล้วก็ของเอ่อของนครราชสีมาคุณแม่ปองมณีโทรมาบอกว่าต้องฝากด้วยนะเพราะแม่มอบให้คุณแม่อรพินมาเป็นผู้แทนใช่ไหมคะงั้นคุณแม่อรพินขอบคุณค่ะ ทีนี้ภาคเจ็ดนะคะภาคเจ็ดก็นำทีมโดยคุณแม่คุณแม่น่าจะเลยไม่ว่าสวยที่สุดเลยจำได้ไม่ว่าจะที่ไหนแม่ดีเด่นแห่งชาติในพระอุปถัมภ์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถนะคะสภาเราเนี่ยจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลเมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เพราะฉะนั้นปีที่แล้วเป็นปีที่ท่านเป็นพรรคดำรงตำแหน่งในวาระที่ครบ ยี่สิบ ปีของสภาแม่ดีเด่น ยี่สิบ ปีนี่เรากำลังสาวสะพรั่งเลยนะคะเนื้อหอมมากเลยนะคะค่ะโดยการจัดตั้งได้ความรับความเห็นชอบจากคณะกรรมการอำนวยการของสภาสังคมสงเคราะห์ในสมัยนั้นนะคะวัตถุประสงค์นะคะก็คือเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในสมัยนั้นนะคะเอ่อเป็นปีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสอง พรรษาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะคะโดยมีพลตรีหญิงคุณหญิงอัศนีโสวภาพเป็นนายกสมาคมท่านแรกนะคะแล้วก็เป็นที่รวบรวมคุณแม่ดีเด่นแห่งชาติกับพัฒนาครอบครัวเพราะเราเชื่อว่าคุณแม่ดีเด่นแห่งชาติคือคุณแม่ที่ประสบความสำเร็จทั้งหน้าที่แม่ดีเด่นของแห่งชาติของเราเนี่ยเราต้องภาคภูมิใจว่าเราได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากและพระบรมราชานุญาตจากสมสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงท่านทรงอนุญาตให้อัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์ขณะที่พระองค์ทรงอุ้มพระราชธิดาไว้ในสองพระกรให้เป็นสัญลักษณ์ของสภาแม่ดีเด่นแห่งชาติเพราะฉะนั้นสัญลักษณ์ที่ท่านติดไว้ที่ปกเสื้อเนี่ยนะคะเป็นอะไรที่มีความภาคภูมิใจและศักดิ์สิทธิ์มากเพราะท่านพระราชทานให้เฉพาะสภาแม่ดีเด่นแห่งชาติเท่านั้นท่านติดแล้วท่านเดินไปที่ไหนถ้าใครถามท่านบอกเลยว่าอันนี้เป็นเครื่องหมายที่พระองค์ท่านพระราชทานให้สภาแม่ดีเด่นแห่งชาติเท่านั้นนะคะเป็นสัญลักษณ์ของแม่และลูกนะคะต่อมานะคะในปีวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะก็คมและชมรมอยู่ทั่วประเทศขณะนี้เรามีครบแล้วขาดอีกหนึ่งจังหวัดใช่ไหมคะท่าน ขาดจังหวัดบึงกาฬใครอยู่ใกล้ๆบึงกาฬช่วยหน่อยนะคะช่วยไปกระซิบบอกคุณแม่ที่บึงกาฬตั้งชมรมก่อนก็ได้นะคะชมรมไหนแข็งแรงแล้วก็ขึ้นเป็นสมาคมนั่นคือเราจะทำงานพร้อมกันก้าวไปพร้อมกันทั้งประเทศใช่ไหมคะ ทุกประทุกจังหวัดจะมีสมาคมแม่ดีเด่นค่ะก้าวไปพร้อมๆกันนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งปีนี้ในวาระของท่านท่านเพ็ญพักตร์ศรีทองเป็นปีที่ครบ ยี่สิบ ปีสภาเราจะสาวและสวยเหมือนท่านประธานของเรา นะคะท่านก็จะมีการขับเคลื่อนสภาของเราให้ก้าวหน้าขึ้นนะคะก้าวหน้าต่อยอดสื่อสารต่อยอดจาก พลตรีหญิงคุณหญิงอัศนีสาวภาพซึ่งท่านเอ่อเป็นเป็นผู้ก่อตั้งนะคะเพื่อให้เกิดการขยายตัวกว้างขึ้นกว้างขึ้นเราอยากทราบว่าในวาระของท่านนะคะแล้วก็เป็นวาระที่สำคัญคือ ยี่สิบ ปีของสภาแม่ท่านมีนโยบายในการทำงานขับเคลื่อนยังไง
ภาคเจ็ดทุกท่านนะคะ ก่อนอื่นก็ก็ก็ต้องขอออกตัวนิดนึงนะคะจริงๆแล้วทาง สำนักงานเราได้ส่งเอกสารมาพร้อมที่จะมอบให้กับทุกท่านเอกสารในการประชุมรายละเอียดทั้งหมดนะคะในวันนี้พอดีส่งมาทางพัสดุนะคะ ของอื่นได้หมด แต่เอกสารที่ส่งมาสองกล่องใหญ่ๆไม่ทราบว่าไปตกหล่นอยู่ที่ไหนค่ะตอนนี้นะคะยังยังมาไม่ถึงเลยค่ะนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยได้แจกกระเป๋าให้กับทุกท่านไปก่อนกับไดอารี่นะคะมอบให้ถ้าเผื่อว่ามาไม่ทันจริงๆแล้วจะส่งไปให้ท่านถึง จังหวัดแต่ละท่านนะคะต้องต้องขออภัยเตรียมการไว้อย่างดีความตั้งใจนะคะของฉันเองที่ได้มารับหน้าที่แทนพลตรีหญิงคุณหญิงอัศนีสาวภาพนะคะที่ท่านได้ก่อตั้งสภาสภาแม่ดีเด่นแห่งชาติพร้อมทั้งชมรมพร้อมทั้งสมาคมตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปีนะคะแล้วดิฉันก็ได้มารับช่วงต่องานของท่านนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามวาระคือถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะก็ได้รับมอบหมายจากท่านนะคะแล้วก็ตั้งใจว่าจะทำให้กับสภาแม่ดีเด่นแห่งชาติของเราแล้วก็องค์กรเครือข่ายสมาชิกนี่นะคะมีความเจริญก้าวหน้าแล้วก็พัฒนาไปอย่างก้าวไกลนะคะแล้วก็ให้ทัดเทียมกับองค์กรอื่นๆแล้วก็พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือแม่ผู้ยากไร้นะคะในส่วนของดิฉันเองเนี่ยนะคะก็ได้ตั้งกลุ่มเป้าหมายไว้การการที่จะทำการกุศลอย่างต่อเนื่องครอบคลุมกลุ่มเป้าหมายร่วมกับองค์กรสมาชิกพร้อมกันทั่วประเทศนะคะอย่างเช่นนะคะจะเราทำกิจกรรมเทิดทูนและเผยแพร่พระเกียรติคุณสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปีในการก่อตั้ง เราได้จัดการแสดงละครเวทีไปแล้วนะคะ เมื่อครบรอบ ยี่สิบ ปีที่วังพญาไทนะคะเมื่อปีที่แล้วนะคะ เรื่องเวนิสวานิสนะคะโดยที่พลตรีหญิงคุณหญิง พลตรีหญิงดรอังคณานะคะอาจารย์อ้อยนะคะเป็นผู้ ดำเนินการจัดการแสดงละครเวทีแล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ได้ให้ความร่วมมือเป็นจัดงานละครเวทีที่ดีมากเลยนะคะ เป็นชุดของรัชกาลที่หกนะคะค่ะก็ได้จัดมาแล้วนะคะแม่วัยใสและก็ครอบครัวด้วยนะคะอันนี้เราเราจะพยายามเมื่อเมื่อเรามีความ หนักแน่นแล้วก็มีความที่ว่าเป็นความรักความสามัคคีกันแล้วก็ขับเคลื่อนงานไปด้วยกันนะอีกอย่างนึงก็คืองานส่งเสริมกิจกรรมด้านศาสนาวัฒนธรรมที่ ไม่ให้มีการเหลื่อมล้ำนะคะแล้วนอกจากนี้ยังจัดโครงการสัญจรผู้บริหารพบองค์กรสมาชิกทั่วประเทศเพื่อให้ประสานคณะกรรมการชมรมสมาคมแม่ดีเด่นประจำจังหวัด ร่วมกันพัฒนาศักยภาพตนเองพร้อมกับหาแนวทางในการพัฒนาสร้างสรรค์กิจกรรมการกุศลและกิจกรรมสร้างเสริมความสัมพันธ์ทั้งในภาคระหว่างภาคระหว่างหน่วยงาน และก็องค์กรอื่นอย่างกว้างขวางขึ้นนะคะ และก็อย่างเป็นระบบด้วยนะคะค่ะอันนี้แหละค่ะดิฉันเองก็ได้มองดูแล้วว่าชมรมแม่แต่ละจังหวัดนะคะ เราได้ก่อตั้งกันมาตั้ง ยี่สิบ ปีแล้ว แล้วก็แต่ละจังหวัดคุณแม่นี่เข้มแข็งมากนะคะ แล้วก็มีจิตเป็นกุศลนะคะ ได้ทำงานเพื่อสาธารณะเห็นสมควรแล้วที่จะขอขยายยกสถานะจากชมรมแม่ดีเด่นแห่งชาติในแต่ละจังหวัดที่มีความพร้อมมีศักยภาพ แล้วเดือนเดือนที่แล้วเราก็ไปสถาปนาสมาคมที่แปดที่เก้าเดือนมีนาคมนี้เราก็จะไปทำพิธีสถาปนาสมาคมแม่ดีเด่นแห่งชาติจังหวัดราชบุรีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องเดินทางจะเป็นทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนแล้วนะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่น่ายินดีอย่างยิ่งนะคะ จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ท่านได้แจ้งความประสงค์แล้วว่าได้ยื่นจดทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะ ยืนโชว์ตัวหน่อยค่ะท่านนายกนะคะ ต้องเรียกท่านนายกแล้วค่ะ บอกบอกเลยนะคะครั้งแรกท่านก็ท่านก็ยังถอยๆอยู่เพราะว่าได้อนุญาตแล้วก็ขอบคุณนะคะ ก็เลยเชิญชวนคุณอรพินให้ไปดูงานสถานนะคะ เราทำเหมือนกันทั่วประเทศเลยนะคะค่ะคุณแม่ไม่ต้องกังวลเลยเพราะว่ามีสมาชิกมีแม่เด็กแค่ห้าคนหกคนจะได้แม่สักสิบคนก็สิบปี ไม่มีโอกาสเลยนะคะ ท่านพวจใช่ไหมไม่มีโอกาสที่จะสามารถที่จะไปจดทะเบียนได้ ถ้าเราไม่กำหนดขั้นต่ำไว้ แค่ห้าคนก็ยื่นจดทะเบียนได้แล้วนะคะค่ะ แล้วสมาชิกเนี่ยเราก็ยังมีทั้งสมาชิกสามัญสมาชิกสามัญเท่านั้นแหละค่ะที่ได้แม่ไว้ให้เรียบร้อยหมดเลยท่านท่านไม่ต้องไปนั่งปวดหัวว่าข้อมาตราที่หนึ่งหมวดนั้นหมวดนี้จะทำอะไรอย่างไรบ้าง เราร่างไว้ให้เสร็จเรียบร้อยเหมือนกันทั่วประเทศ
เกือบยี่สิบเอ็ดแล้วแปลว่าสังคม
ทำงานร่วมกับชมรมยังไงอย่างนี้นะคะ จุดนี้นะคะเพราะว่าบางท่านก็ ไม่ไม่ได้ เข้ามาร่วมกิจกรรมด้วยนะคะท่านคะก็เหมือนกับว่าให้ให้ความรู้เติมเต็มกับคุณแม่แม่ที่ท่านได้รับเลือกนะคะเพื่อที่จะ
เป็นก็จะทำให้การขับเคลื่อนงานของสมาคมชมรม และก็สภาแม่ดีเด่นแห่งชาติของแล้วก็รวมทั้งองค์กรสมาชิกทั่วประเทศของเรานะคะ ได้ทำงานอย่างเข้มแข็งณเช่นปัจจุบันทุกท่านแล้วนะคะ เรียนคิดว่า เราได้ให้ความช่วยเหลือสังคมเป็นอย่างดีเยี่ยมแล้วก็เกิดความเข้มแข็งแล้วก็คิดว่าเราจับมือกันให้แน่นแล้วก็เราเดินทางไปด้วยกันนะคะเพื่อสร้างสรรค์สังคมไทยให้ดีขึ้นให้สังคมให้ผู้ด้อยโอกาสแล้วก็ให้ประเทศชาติด้วยนะคะก็ขออนุญาตปิดการสัมมนานะคะจะมอบไมค์ให้กับอาจารย์อ้อยต่อไปเลยนะคะอันนี้เราจะไม่หยุดพักนะคะเวลาน้อยเหลือเกินท่านจะเข้าห้อง ค่ะดิฉันเพ็ญพักตร์ ศรีทองนะคะประธานสภาแม่ดีเด่นแห่งชาติในพระอุปถัมภ์พระเจ้าบรม พระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นพุทธนารีนาถ ที่ได้มาจัดกิจกรรมที่จังหวัดร้อยเอ็ดก็สืบเนื่องด้วยที่สภาแม่ดีเด่นแห่งชาติมีองค์กรสมาชิกอยู่ทั่วประเทศนะคะ ที่จดทะเบียนเป็นสมาคมแล้ว แล้วก็ยังเป็นชมรมอยู่นะคะ แต่ก็ครบ ทั่วประเทศนะคะ ที่เราได้เลือกเอาจังหวัดร้อยเอ็ดมาเป็นเจ้าภาพในการจัดประชุมครั้งนี้ เป็นการประชุมระดับภาคนะคะ ภาคอีสาน ซึ่งได้นำเอาภาคห้าแล้วก็ภาคเจ็ดมาประชุมร่วมกันนะคะ โดยการที่เราได้จะมอบนโยบายให้กับทางสมาคมและก็ชมรมแม่ในภาคอีสานเนี่ยนะคะ ได้ทำงานไปในทิศทางเดียวกัน ในการทำงานช่วยเหลือสังคม แต่โดยเฉพาะแล้วเราได้เน้นในการที่ช่วยเหลือแม่ผู้ยากไร้ทั่วประเทศนะคะเป็นหลัก เพราะว่า เราอยู่ในพระอุปถัมภ์ของพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถนะคะ แล้วท่านมีเงินทุนพระราชทานมอบให้เราเป็นครั้งแรก เพื่อที่จะให้นำไปช่วยเหลือแม่ผู้ยากไร้ทั่วประเทศ แล้วทางสภาแม่ดีเด่นแห่งชาติก็ได้ทำกิจกรรมนี้ต่อเนื่องมา ยี่สิบ ปีแล้ว โดยเรามอบเงินทุนให้กับ สมาคมแม่ในแต่ละจังหวัด เพื่อนำเงินไปมอบให้กับแม่ผู้ยากไร้ โดยประสานงานกับทางพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ที่ท่านจะเป็นผู้ที่มีข้อมูลแล้วก็ดูแลแม่กลุ่มเปราะบางแล้วก็แม่ผู้ยากไร้อยู่แล้วนะคะ การการทำงานของเราเราจะทำงานร่วมกันคือเป็นเครือข่าย โดยสภาแม่เป็นหลักนะคะ แล้วก็มีสมาคมแม่แล้วก็ชมรมแม่ จะเป็น หน่วยงานที่อยู่ในภาคต่างจังหวัดที่จะคอยช่วยเหลือแล้วก็ให้การดูแลแทนสภาแม่ดีเด่นแห่งชาติ โดยทางภาครัฐเองก็คือทางพัฒนาสังคม และท่านพมจนะคะก็จะเป็นหลักให้กับในหน่วยงานภาครัฐที่จะเอื้ออำนวยแล้วก็ให้การสนับสนุนของกิจกรรมของสมาคมแม่ของเราค่ะ